ฉัน นามสกุลไม่โต ไม่ไฮโซ เหมือนใครที่รายรอบเธอ ฉัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การท่องเที่ยว ในจังหวัดอุดรกับ Miss Dowdy EasyTour นะคะ เป็นไงบ้างคะ สบายกันดีไหมเอ่ย ไม่ได้ เจอกันนานเลย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขดีนะคะ แล้วก็หวังว่าทำอะไรก็แม้จะมีอุปสรรคปัญหาก็สู้ๆกันนะคะ เอาใจช่วยกันไปให้ทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันค่ะ ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ <laughs> Hello everyone. Welcome everyone to Kru Dowdy EasyTour. I'm very glad to see you today, and I will have will do the driving tour in Udon Thani to show you the atmosphere in the city. Today is kind of shiny day because we have the rain all day last night. I mean, and yesterday either นะคะ So today looks very shiny and very good to have a tour. Uh, welcome you to my little tour with Kru Dowdy EasyTour นะคะ โอเค วันนี้นะคะเราจะออกไปที่ไหนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะขับรถออกนอกเมืองกันนะคะ เนื่องจากว่าครูดาวดี้แบบชอบขับรถออกนอกเมืองนะคะ <laughs> ในวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือวันหยุดส่วนตัวนั่นเองนะคะ ที่คนอื่นไม่ได้หยุดแต่ตัวเองหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือเป็นการผ่อนคลาย บริเวณนี้เป็นบริเวณ ริมสวนหนองประจักษ์นะคะ จะเป็นถนนอยู่ด้านหลังศาลากลาง แล้วก็ด้านหลังอำเภอเลยของจังหวัดอุดรนะคะ เดี๋ยวเราจะขับออกนอกเมืองไปทางหนองคายนะคะ แล้วก็จะเห็นวิวต่างๆในเมือง แล้วเราเดี๋ยวเราจะได้ขับรถลงสะพานสี่แยกใหญ่อุดรหนองคายด้วยนะคะ ก็ฟังเพลงไปด้วย ตรงนี้เป็นบริเวณ เทคนิค วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีนะคะ ถนนด้านหลัง วิทยาลัยเทคนิคอุดร แล้วก็ สำนักงาน ไปรษณีย์อุดรธานีค่ะ เห็นไหมคะวันนี้แบบสีสันแบบแดดสดชื่นแจ่มใสมากๆเลยนะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเมื่อวานและเมื่อเช้าก็มาอีกสัก รอบสองรอบรุ่งเช้าอะนะคะ วันนี้เลยได้แบบแสงจัดๆเลย วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ ทุกคนก็ออกมาทำงานปฏิบัติหน้าที่เหมือนเหมือนคนอุดรจะมีความสุขนะคะ วันนี้คือแดดจัดนี้แบบรถรถเยอะ เมื่อกี้ผ่านมา คุณ Dowdy ขับผ่านตรงในย่านของ ยูดีทาวน์รถเยอะพอสมควรเลยค่ะ ตอนนี้ออกมาละแวกที่จะเป็น แถวตลาดบ้านห้วย นะคะ ทางออกวิ่งไปที่หนองคายนะคะ รถก็จะอาจจะเบาบางนิดนึง โดยปกติถนนเส้นนี้นะคะ ถนนแยกผ่านตลาดบ้านห้วยเนี่ย จะเป็นถนนที่ โอ้รถเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงเลิกเรียนหลังเลิกเรียนไม่ต้องพูดถึงเลย รถก็จะติดเหมือน ตรงไหนของกรุงเทพดี <laughs> ติดแบบซ้ายขวาหน้าหลังค่อยๆไปทีละตึ๊ดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีโรงเรียนเทศบาลหกโรงเรียนกรุงเทพ ไม่ใช่กรุงเทพคริสเตียน อุดรคริสเตียนสินะ Right now we driving to we gonna drive under the bridge นะคะ crossing between Udon Thani and Nong Khai Road. We call มิตรภาพ Road นะคะ On the way out to bounding area, outbounding area to Nong Khai. Right there at the front, you see the big bridge right there. After the raining day about like yesterday all day and all night นะคะ so we have very sun, sunny day today. Ah, you will see the sign right there, หนองคาย นะคะหนองบัวลำพู to the left, หนองคาย go straight. I have to go to the left because I drive slowly. อ่าเดี๋ยวเราจะลอดใต้สะพานกันแล้วนะคะ เป็นสี่แยกแห่งแรกที่มีการสะพานสำหรับลอดใต้สะพานนะคะ ข้ามแยก
รอจะมีหนทาง ขอให้ฉันและเธอมั่นใจ ทรมานเท่าไร ที่ต้องทำกันมาต่างกัน ทั้งทั้งที่รักมันเต็มล้นใจ
อืมช่วงกลางคืนยิ่งจะสวยนะคะ แบบแสงสวยมากเลย ช่วงค่ำ นะคะ เนี่ยด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมีลายลายเป็นผ้าหมี่ขิดนะคะของจังหวัดอุดร ขับช้าๆจะเห็นไหมนะ ด้านข้างเป็นลายแบบสลักนะคะ น่าจะเป็นอิฐมอญเหรอสีเทาๆตัวนี้ ซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็จะมี หลอดไฟประดับแสงเป็นระยะ ด้านบนก็จะเป็น มีมีเขาเรียกว่าอะไรอะช่อง ช่องอากาศนะคะ เป็นช่องช่องโดยใช้ปูน ท่อนปูนวางเรียงกันให้สวยๆเก๋ๆ โอเค อ่าเราลอดใต้สะพานกันออกมาแล้วนะ โอเค เป็นอันว่าเสร็จสิ้น <laughs> ภารกิจ A little short trip of driving outbound crossing the bridge นะคะ under the bridge between Udon Thani and Nong Khai นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยว Miss Dowdy ก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปปั๊มปตทนิดนึงนะคะ พอดีมา survey <laughs> สำรวจตลาดนิดนึง ที่ปั๊มปตททางออกนอกเมืองก็มีร้านเยอะเลยแถวนี้นะคะ ก็เลยจะชอบมาเป็นพิเศษ ท้องฟ้ากำลังสวยเลยเนี่ย เหมือนจะมีเมฆนิดนึงนะคะ Maybe we we gonna have like the cloudy raining this evening. โอเคค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ กับคุณครูดาวดี้หรือ Miss Dowdy EasyTour นะคะ I see you again next time for the a little short trip of driving in Udon Thani. Hope you enjoy the drive and the tour with me. Okay, see you again later. Bye. Have a nice day all.
ที่เธอขับรถแล้วเจอทางคดเคี้ยวจนเปลี่ยวใจ ขอให้มองที่ฉัน แล้วเธอจะยิ้มได้ในทันใด จะแดดลมฝนเท่าไรจะได้ไม่ไว้วัน เธอยังมีฉันและเราจะอยู่เคียงข้างกันไปแน่นอน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถบนถนนแห่งความรัก อยากให้รู้จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าทางจะไกลแค่ไหน จะเป็นตุ๊กตาหน้ารถของเธอแค่เพียงคนเดียวรู้ไหม แค่เธอสัญญาจะไม่ให้ใครมาแทนที่ฉัน